สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟมันกำลังจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวสำคัญ เกี่ยวกับผลปีศาจที่ทุกคนนั้นต่างสงสัยกันมาตลอด ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าวิธีการชิงผลปีศาจเนี่ยมันใช้วิธีไหนและทำได้ไงใช่ไหมฮะ เพราะว่าในเรื่องวันพีชมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับการชิงพลังผลปีศาจซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่กลุ่มหนวดดำเนี่ยพวกเขานั้นมาที่สงครามมารินฟอร์ดแล้วก็ได้ชิงพลังผลปีศาจผลกุลากุลาไปต่อหน้าต่อตาทุกคน แต่ว่าในตอนนั้นหนวดดำเนี่ยเขานั้นใช้ผ้าคลุมหนวดขาวไว้ เราก็เลยไม่รู้นะว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นใช้วิธีอะไรในการชิงพลังผลปีศาจใช่ไหมฮะ แต่ว่าหลังจากนั้นกลุ่มหนวดดำเนี่ยก็เที่ยวไล่ไปชิงพลังผลปีศาจจากคนอื่นไปทั่ว แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าการชิงพลังผลปีศาจเนี่ยมันทำยังไงแล้วก็ใช้วิธีไหนใช่ไหมฮะ แต่ว่าในเนื้อหาในภาคเอลบาฟในตอนนี้ได้มีการปูเรื่องราวมานะว่า เจ้าชายโลกิเขานั้นฆ่าพ่อตัวเองเพื่อชิงพลังผลปีศาจ มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะว่าเจ้าชายโลกิเนี่ยเขานั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่รู้วิธีในการชิงพลังผลปีศาจเหมือนกันหรือไม่ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟมันจะได้มีการเปิดเผยวิธีการชิงพลังผลปีศาจในช่วงเวลาที่เนื้อเรื่องนั้นเล่านะว่าเจ้าชายโลกิเขานั้นชิงความสามารถพลังผลปีศาจที่ได้ชื่อว่าเป็นความสามารถในตำนานไปได้ไง มันก็เลยทำให้เรื่องราวเกี่ยวกับโลกิที่ชิงพลังผลปีศาจเป็นเฉพาะของเขา มันกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะว่าโลกิเนี่ยเขานั้นใช้วิธีเดียวกันกับพวกหนวดดำในการชิงพลังผลปีศาจอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าในเรื่องวันพีชที่ได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ย มันก็มีเรื่องราวที่ว่าผลปีศาจเมื่อผู้ใช้ตายมันก็จะไปเกิดใหม่ โดยในตอนที่พังห้าสายก็จะได้เห็นชัดเจนนะว่าในตอนที่สไมลี่เนี่ยมันตายลงไปผลแอปเปิลที่อยู่แถวนั้นจู่ๆมันก็ได้กลายร่างเป็นผลปีศาจต่อหน้าต่อตานะฮะ แต่ว่านั่นก็ไม่ได้มีการยืนยันนะว่าผลปีศาจเนี่ยมันจะไปเกิดยังผลไม้ผลไหน แต่ว่าก็มีการตั้งข้อสันนิษฐานก็ว่าผลปีศาจเนี่ยมันจะไปเกิดยังผลไม้ที่มีรูปร่างใกล้เคียงที่มันอยู่ใกล้ที่สุดหรือเปล่า เพราะว่าผลปีศาจในเรื่องวันพีชเนี่ยหน้าตาของมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับผลไม้ธรรมดาทั่วไปที่มีอยู่บนโลกนะฮะ แต่ว่าหลังจากที่ผลปีศาจมาเกิดใหม่เนี่ยมันก็จะมีลวดลายแล้วก็เปลี่ยนสี แล้วก็มีการเปลี่ยนรูปร่างไปเล็กน้อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้นะว่าผลปีศาจผลนั้นเนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากผลอะไรนะฮะ เราก็สามารถเตรียมพร้อมได้นะว่าถ้าเกิดว่าเรากำลังจะไปชิงผลปีศาจของคนคนนั้น เราก็แค่เลือกผลไม้ชนิดนั้นไปแล้วเราเนี่ยก็ฆ่าผู้ใช้พลังผลปีศาจทิ้ง และหลังจากนั้นก็แค่รอให้พลังผลปีศาจนั้นไปเกิดใหม่ และการที่คนที่ฆ่าคนคนนั้นอยู่ใกล้สุดเนี่ยมันก็แน่นอนว่าผลปีศาจผลนั้นก็ต้องไปเกิดในผลไม้ที่คนคนนั้นเตรียมไปนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนี้นี่ก็หมายความว่ามันเนี่ยคือวิธีการชิงพลังผลปีศาจในเรื่องวันพีชแต่ว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เราได้เห็นว่าเบอร์เจสจู่ๆเขานั้นก็เจอลูฟี่แล้วก็จะมาชิงพลังผลปีศาจซึ่งในตอนนั้นเขานั้นพกถุงอะไรบางอย่าง แล้วก็มีหลายคนคาดเดากันไปนะว่าถุงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นผลไม้ธรรมดา เพื่อเตรียมไว้ในการแย่งชิงพลังผลปีศาจหรือไม่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเหมือนกันที่ผลปีศาจมันจะไปเกิดยังผลไม้ที่ใกล้ที่สุดโดยที่ไม่ได้สนใจนะผลไม้ผลนั้นมันจะมีรูปแบบยังไงแล้วเป็นชนิดไหนใช่ไหมฮะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างที่2นี่ก็หมายความว่าการชิงพลังผลปีศาจเนี่ยมันง่ายกว่าอย่างแรกที่ต้องเตรียมผลไม้ไปให้ตรงกับชนิดพลังผลปีศาจผลนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบแรกเนี่ยมันต้องคอยดูสารานุกรมผลปีศาจว่าผลปีศาจผลนั้นมีหน้าตาเป็นยังไงและก็มีรูปร่างเหมือนกับผลไม้ผลไหน แล้วค่อยเตรียมการผลไม้เพื่อที่จะไปชิงพลังผลปีศาจหลังจากนั้นใช่ไหมฮะ และนั่นก็หมายความว่าผลปีศาจที่มันไม่มีอยู่ในสารานุกรมเนี่ยมันก็จะไม่สามารถชิงพลังผลปีศาจได้เหมือนกัน ยกเว้นเบอร์เจสที่เขานั้นจะมาชิงพลังผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยเขานั้นบังเอิญมีผลไม้ที่มันเหมือนกับผลปีศาจของลูฟี่พอดีนะฮะหรือแม้กระทั่งเบอร์เจสเนี่ยเขาน่าจะพกผลไม้ไปหลายอย่างเลยก็ได้เพราะฉะนั้นก็เลยไม่แน่นะวิธีนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นวิธีการชิงพลังผลปีศาจในโลกิ แต่ว่าก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นประเด็นนะฮะนั่นคือเหตุการณ์ที่บิ๊กมัมเขานั้นได้รับพลังผลปีศาจมาในตอนนั้นเนี่ยบิ๊กมัมนั้นกินไม่หยุดและหลังจากนั้นเพื่อนๆและก็มาเธอร์คาเมลก็ได้หายตัวไป และหลังจากนั้นบิ๊กมัมเนี่ยจู่ๆนั้นก็ได้รับพลังผลปีศาจของมาเธอร์คาเมลมาซะงั้น ซึ่งนั่นคือเรื่องราวที่น่าตกใจนะว่าบิ๊กมัมเธอนั้นกินทุกคนเข้าไปจนทำให้ได้รับพลังผลปีศาจมาหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นมันก็จะเป็นเรื่องที่น่ากลัวและก็สยองพอสมควรนะฮะ แต่ว่าประเด็นนี้ก็จะมีโอกาสและก็เรื่องน่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ว่าเหตุการณ์ในตอนนั้นเราก็ไม่รู้นะมาเธอร์คาเมลเนี่ยถูกทำอะไรหรือถูกใครจัดการหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นมันก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่มาเธอร์คาเมลเนี่ยตายไปแล้วผลปีศาจมันก็ไปเกิดที่ผลไม้ใกล้เคียงพอดีนะฮะจนมาทำให้ในตอนนั้นบิ๊กมัมเนี่ยกินผลปีศาจผลนั้นเข้าไปด้วยซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็จะหมายความว่าการชิงพลังผลปีศาจเนี่ยมันก็จะกลับไปเป็นรูปแบบแรกนั่นคือการใช้ผลไม้ธรรมดาฆ่าผู้ใช้พลังผลปีศาจแล้วให้มันเกิดใหม่ โดยที่วิธีนี้ในตอนนี้นี่ก็จะมีโอกาสและก็มีเหตุผลที่จะเป็นไปได้มากที่สุดนะฮะ แต่ว่าการที่เนื้อหาในภาคเอลบาฟมันได้มีการปูเรื่องราวเกี่ยวกับการชิงพลังผลปีศาจมาขนาดนี้เนี่ยหลังจากนี้ก็จะมีโอกาสสูงมากที่เอลบาฟจะได้มีการเปิดเผยและก็เฉลยเรื่องราวพวกนี้ออกมานั่นเอง เพราะว่าอย่าลืมนะว่าคนยักษ์พวกเขานั้นมีอายุยืนยาวกว่ามนุษย์ปกติทั่วไปนะฮะเพราะฉะนั้นการที่พวกเขาจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการชิงพลังผลปีศาจและพวกเขาที่มีชีวิตยืนยาวเนี่ยจะรู้เรื่องราวพวกนี้มาตลอดและก็ไม่ได้เลื่อนหายไป นั่นมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่เรื่องราวพวกนี้มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูและก็รอลุ้นกันว่าในภาคเอลบาฟเนี่ยมันจะได้มีการเปิดเผยหรือไม่ว่าโลกิเขานั้นชิงพลังผลปีศาจในตำนานยังไงและการชิงพลังผลปีศาจนั้นเนี่ยมันจะเหมือนกับกลุ่มหนวดดำหรือว่าเหมือนกับในตอนที่บิ๊กมัมนั้นได้รับพลังผลปีศาจมาหรือไม่เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่าการชิงพลังผลปีศาจเนี่ยมันมีกี่วิธีในการชิงมากันแน่นะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ